ตัวโตมากเลย ไปทางนู้นเลยครับ อุโมงค์ฆ่าเชื้อ
อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ
สาธุ โชคดีมีสุขจ้ะคุณโยม
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhante ticīvarāni saṅghadānāni catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa.
เขียนได้เลยนะคะ จะกี่ชื่อก็ได้นะจ๊ะ ทำบุญบริจาคข้าวสารได้นะจ๊ะกระสอบละ100 บาทจ้าข้าวสารของทางวัดเราไม่เวียนนะคะ นำไปบริจาคทุกถุงเลยนะจ๊ะ สามารถเขียนชื่อผู้บริจาคและครอบครัวลงหน้ากระสอบข้าวสารได้เลยนะจ๊ะ
นะจ๊ะหลวงพ่อบางป่าเลไลนะจ๊ะจุดแรกนะจ๊ะ เสร็จแล้วเดินตรงไปด้านในเลยจ้าปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วอยู่ดอกไม้หนึ่งกำแกนหนึ่งแท่งนะคะ
ค่ะเขียนชื่อผู้บริจาคและครอบครัวได้เลยจ้า
จุดแรกไหว้พระขอพรก่อนนะจ๊ะดอกไม้หนึ่งกำแกนหนึ่งแท่งนะจ๊ะได้เลยจ้า
ค่ะยกอนุโมทนาสาธุข้าวสารร่วมกันได้เลยนะจ๊ะ
ด้านในนะจ๊ะ
สาธุ
ขอบคุณนะคะที่บริจาคข้าวสารกับผู้ยากไร้นะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ